อันนั้นอืมบอกวันนี้วันแม่เนมไม่ดื้อนะ เนมไม่ซนนะ เนมจะเป็นเด็กดีของแม่นะ
ให้แม่เลยให้แม่
เอาสุดท้ายแม่ให้แม่เรา
แม่
โอ้ขอให้แม่มีความสุข ให้แม่เร็ววันนี้วันแม่
อ่า
เดี๋ยวให้แม่คืนเดี๋ยวแม่คืน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเร็วให้แม่เร็ว
เอาไปให้แม่ดิ อ้าว
อุ้ย
ทำไมอ่ะ เอาวางไว้วางไว้วาง
มันไม่ใช่ของเนมนะ
ช้ำหมดแล้วช้ำ
ไปให้ทำไม ช้ำ
เออเป้งเป้งไปเป้งไปเลย ให้พี่เป้งไหว้พี่เป้งก็ได้
อ่านี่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 
ขอให้มีความโชคดีครับอย่าให้โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อย่าให้
อ้าว ชมดิ
เรื่องในวันแม่ขอให้โชคดีนะคะ
เอาใหม่ดิยังไม่รู้เรื่องเลยพูดใหม่
โอ้ย
พูดใหม่ไม่รู้เรื่อง
มาไหม
พูดทำไม่ได้อ่ะ
อ่ะถือ
ในวันแม่ปีนี้ขอให้มีความโชคดีแล้วก็แล้วก็อย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมาเยือนนะ
ใจมาก
อ่าแล้วยังไงต่อ
อืมตามดีแล้ว
เอามาให้นะอันนี้ให้ไปแล้วนะเมื่อกี้ของน้องเนม
คิดดีทำดี
เออ มาคิดดีทำดีไม่อยากได้อ่ะ
โอ้ยมีแต่เขาจะมา
อ่ะน้องเนมมั่งน้องเนมมั่ง
เอาน้องเนมน้องเนมน้องเนมมาจัด
ให้แม่
ไม่ใช่วันหนูนะคะ
อุ้ยแม่ไปแล้ว ขอได้ขอแม่แม่ขอขอดิแม่ให้
ขอยืมหน่อย
เออขอหน่อยเดี๋ยวแม่ให้
ไม่รู้